ข้อสิบแปดนะคะ ถามว่าเชือกสามเส้น เส้นที่หนึ่งยาว สองจุดสามห้า เมตร เส้นที่สองยาว แปดจุดห้า เมตร เส้นที่สามยาว ห้าจุดหนึ่งเจ็ด เมตร นำเชือกทั้งสามเส้นมาผูกต่อกันและวัดใหม่ปรากฏว่า ได้เชือกทั้งหมดยาวทั้งสิ้น หนึ่งสิบห้าจุดหกเก้า เมตร ถามว่าเสียเชือกเพื่อผูกปมกี่เซนติเมตร ข้อหนึ่ง ศูนย์จุดสามสาม ข้อสอง หนึ่งจุดสามสาม ข้อสาม เจ็ดจุดสามสาม และข้อสี่ สามสิบสาม โจทย์ข้อนี้ก่อนที่จะทำโจทย์พี่เตือนนิดนึง มีน้องหลายคนที่จะผิดในประเด็นนี้เสมอเสมอในหลายๆข้อไม่ได้พูดถึงข้อนี้อย่างเดียวนะ คือ เขาถามโจทย์สามเส้น เอาเชือกสามเส้นถูกไหม พี่ถามว่าหน่วยที่โจทย์ให้คืออะไร เมตร แต่สิ่งสุดท้ายที่โจทย์ถามคืออะไรเอ่ย เซนติเมตรถูกไหม มีน้องใครเห็นบ้าง ใครเห็นรีบกาดาวไว้เลยสามดวง เพราะเป็นสิ่งที่ผิดตลอด เรื่องหน่วยถูกไหมว่าจะเป็นเมตร ตารางเมตร เซนติเมตร ลิตร ลูกบาศก์เมตร อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการกลับไปกลับมา ฉะนั้นน้องต้องระวังดีๆว่าโจทย์ให้ข้อมูลมาเป็นอะไร แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร ถูกไหมคะ ที่มาดู โจทย์ข้อนี้ตัวโจทย์ไม่ยากเลย เขาถามว่าเนี่ยมีเชือกเส้นหนึ่งอ่ะ มีเชือกเส้นที่หนึ่งยาว สองจุดสามห้า เมตร เชือกเส้นที่สองยาว แปดจุดห้า เมตร เชือกเส้นที่สามยาว ห้าจุดหนึ่งเจ็ด เมตร เขาบอกว่าถ้าเอาเชือกสามเส้นเนี้ยมาผูกปมรวมกัน เขาว่าผูกปมก็คือเอาเชือกเส้นเนี้ยมาบวกกับเส้นนี้แล้วก็มาบวกกับเส้นนี้ถูกไหม ฉันพี่ก็ตั้งเลยว่า ถ้าเอา สองจุดสามห้า บวกกับ แปดจุดห้า บวกกับ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด พี่เขียนตรงนี้เป็นศูนย์แล้วกันนะ จะได้ไม่พลาด ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองถูกไหมคะ ห้าบวกสามเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แปดบวกสองเป็นสิบ สิบเป็นบวกห้าเป็นสิบห้า แล้วก็สิบหก เพราะฉะนั้นถ้าพี่เอามาบวกกันอย่างเงี้ยก็หมายความว่าถ้าเอาเชือกสามเส้นมาบวกกันโดยที่ไม่เสียเชือกในการผูกปมเลย ก็จะต้องได้เป็นเชือกยาว สิบหกจุดศูนย์สอง เมตร ถูกไหมพี่เน้นนะว่าเป็นเมตรนะคะ อ่ะพี่ก็มาเขียนเลยว่า อ๋อ ถ้าไม่เสียผูกปมไปอ่ะ จะมีค่าเท่ากับ สิบหกจุดศูนย์สอง เมตร แต่เขาบอกว่า อ้าว เขาวัดเชือกแล้วได้แค่ สิบห้าจุดหกเก้า เมตร ถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่เอามาลบกันไหน ลบกันได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะยืมมาถูกไหม เก้าลบสิบสองโทษทีสิบเก้าลบสิบสองลบเก้าเท่าไหร่เอ่ย ได้สามถูกไหมตรงนี้ก็ได้สาม ได้เป็น ศูนย์จุดสามสาม เมตรมีใครมือดีไปตอบข้อหนึ่งหรือยังอย่าพึ่งถูกไหมเพราะว่าอะไรเอ่ย น้องทุกคนรู้หรือเปล่าว่าหนึ่งเมตรมีกี่เซนเอ่ยหนึ่งเมตรต้องมี หนึ่งร้อยเซนถูกไหมอันนี้ห้าม ห้ามลืมคือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะคะคือหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนฉะนั้นอันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดสามสาม เมตรก็ต้องเท่ากับ สามสิบสามเซนติเมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่า สามสิบสามเซนติเมตรตอบข้อสี่ถูกไหมงั้นสรุปโจทย์ข้อนี้ไม่ยากเลยเขาถามว่าเฮ้ยถ้ามีเชือกสามเส้น เอามารวมกันถูกไหมจะได้เท่าไหร่เทียบกับเชือกที่เขาเสียไปจากการผูกปม ก็คือเราจะรู้ว่าอ๋อถ้าบวกรวมกันทั้งหมดได้เท่านี้ได้จำนวนหนึ่งมาลบกับเชือกที่เขาวัดได้หลังผูกปมก็จะเป็นเชือกที่ใช้ในการทำปม สิ่งที่ต้องระวังอย่างเดียวก็คือการที่เป็นเมตรหรือเป็นเซนติเมตรนั่นเองข้อนี้ก็เลยตอบข้อสี่ สามสิบสามเซนติเมตรค่ะ